สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน booky Healthy World เอง <laughs> อย่าเพิ่งตกใจเปลี่ยนหนีกันนะ ที่แต่งตัวอย่างนี้ก็เพื่อให้เข้าคอนเซปต์ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ช่วงฮาโลวีนแล้วเนาะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะกำลังดูคลิป howto แต่งหน้าผีไปปาร์ตี้วันฮาโลวีน หรือว่าบางคนอาจจะกำลังไปเตรียมซื้อของเพื่อมาทำปาร์ตี้เองที่บ้าน แต่ใครที่ไม่มี plan หรือว่าไม่มีเป้าหมายอะไร วันฮาโลวีนก็เป็นเหมือนวันปกติธรรมดาอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่นั่งดู Facebook เห็นเพื่อนไปปาร์ตี้กันแต่งหน้ากันดูมีความสุขเฮฮาแล้วเราล่ะต้องน้อยใจไปค่ะ วันนี้บุ๊กเลยมีไอเดียจะมานำเสนอค่ะ ก็คือทำเมนูอาหาร Healthy วันฮาโลวีนซึ่งเมนูที่เราทำเนี่ยสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอาทานได้เพราะว่าเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ไม่อ้วนมากด้วย โดยเมนูที่บุ๊กทำวันนี้ขอบอกเลยว่า 1. ง่าย 2. คงคอนเซปต์วันฮาโลวีน 3. อร่อย 4. Healthy เพจเราเป็นเพจ Healthy ก็ต้องคงคอนเซปต์ Healthy ไว้อะเนาะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปดูกันเลย
เมนูแรกนะคะ เป็นเมนูกล้วยผีน้อยแคสเปอร์ค่ะ วิธีทำก็คือนำกล้วยหอมเนี่ยมาหั่นแบ่งครึ่ง เสียบไม้ไอติม แล้วนำเข้าช่อง freeze เป็นเวลา 1 ชั่วโมงค่ะ ก็เพื่อให้กล้วยแข็งตัวและง่ายต่อการ dip นะคะ โดยบุ๊กจะใช้กรีกโยเกิร์ตนะ เพราะว่าโยเกิร์ตชนิดนี้เนี่ยเนื้อมันจะแน่น มีความเป็น creamy แล้วก็เวลา dip เนี่ยมันจะเกาะกับกล้วยอย่างสวยงามแบบนี้เลย ที่สำคัญเนี่ยโยเกิร์ตชนิดนี้เนี่ยมันโปรตีนสูงแล้วก็น้ำตาลน้อยอีกด้วยแบบ healthy มากๆ ต่อมานะคะก็ใช้ dark chocolate chip เอามาตกแต่งทำเป็นตาและปากค่ะ โดยถ้าเอา chocolate chip ไว้ที่อุณหภูมิห้องเนี่ยมันจะทำให้อ่อนตัวลงแล้วก็ตกแต่งดัดเป็นรูปต่างๆได้ง่าย ต่อมานะคะบุ๊กลองใช้สีเหลืองแล้วก็สีแดงค่ะ ผสมกับโยเกิร์ตเพื่อให้มันมีสีสันเพิ่มขึ้น ติดตาติดปากลงไป น่ารักไหม <laughs> เสร็จแล้ว ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ น่ารักด้วย แฮ่ ต่อมานะคะเป็นเมนูนิ้วแม่มด เมนูนี้จะหน้าตาสยองนิดนึงนะ บุ๊คใช้ขนมปังโฮลวีตมาตัดขอบออก แล้วก็รีดให้มันเป็นแผ่นบางๆ ที่สุดเท่าที่จะบางได้ค่ะ ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะทาเนยถั่วบางๆ จับม้วน แล้วก็ตัดท้ายให้เรียบร้อย ส่วนอีกด้านนึงเนี่ยจะทำให้มันเป็นลักษณะแหลมๆเหมือนปลายนิ้ว เสร็จแล้วก็ใช้มีดเนี่ย ปากไปบนขนมปังนะคะ ให้มัน คล้ายๆกับลายบนนิ้วของเรา ต่อไปนะคะจะทำเล็บค่ะ บุ๊กจะใช้อัลมอนด์ผ่าครึ่งมาทาเนยถั่ว แล้วก็ติดลงไปที่ปลาย ตรงนี้เลย มันทำให้เหมือนนิ้วคุณยายแก่ๆอะไรแบบนี้ เพื่อความสมจริงนะคะ บุ๊กจะนำ โคนนิ้วเนี่ยจุ่มแยมสตรอเบอรี่ที่ผสมกับสีแดงแล้ว มันจะ เป็นสีแดงสดมาก ดูสยองน่ากลัว <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เมนูนี้อาจจะดูน่ากลัวนิดหน่อยนะ แต่อร่อยนะ ขอบอกจริงๆ เมนูต่อไปนะคะ เป็น Apple Monster ค่ะ บุ๊กจะหั่นแอปเปิลให้เป็นชิ้นนะคะ แล้วก็พยายามตัดมุม ทำให้มันสามารถวางเป็นรูปปากได้ หลังจากนั้นนะคะ ก็บีบมะนาวลงแอปเปิลเพื่อไม่ให้เนื้อมันเป็นสีคล้ำไม่สวย ทาโยเกิร์ตลงบนแอปเปิลค่ะ อาจจะเปลี่ยนเป็นเนยถั่วหรือแยมก็ได้ ต่อมาก็ใช้เมล็ดอัลมอนด์ซีกเล็กๆค่ะ โดยเสียบเข้าไปในเนื้อของแอปเปิลทำให้มันเหมือนเขี้ยว นำกีวีมาตัดเป็นลิ้นค่ะ ใช้สตรอเบอรี่ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาก็ทำตาให้ monster เราหน่อยโดยใช้ ช็อกโกแลตชิพค่ะ เสร็จแล้ว น่ารักเปล่า เมนูต่อไปนะคะ พิซซ่าหน้าไข่ผี นำขนมปังโฮลวีตนะคะ มารีดให้แบนค่ะ ทาซอสมะเขือเทศลงไปบนขนมปังนะคะ แล้วก็ตามด้วยชีส นำเข้าหม้ออบลมร้อนหรือว่าจะใช้ air fry ก็ได้นะคะ โดยใช้ไฟ อุณหภูมิ 170 องศาเป็นเวลา 7 นาทีค่ะ ระหว่างที่รอขนมปังเนี่ยก็นำไข่มาตกแต่งค่ะ โดยใช้สาหร่ายตัดเป็นรูปทรงต่างๆ ตา จมูก ปาก พอขนมปังสุกแล้วนะคะ ก็นำไข่มาวางบนขนมปังเป็นอันเสร็จเรียบร้อยง่ายไหมล่ะ บอกเลยนะคะว่าเมนูนี้อร่อยจริงๆค่ะ เมนูสุดท้ายนะคะ คือเมนูน้ำเลือดเพื่อสุขภาพค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำแก้วกันก่อนเลยบุ๊กจะใช้น้ำผึ้งผสมกับสีผสมอาหารสีแดงนะคะ เข้าไมโครเวฟไฟแรงเพื่อทำให้มันเหนียวขึ้น หลังจากนั้นก็นำปากแก้วมาจุ่มลงไป แล้วก็หงายแก้วขึ้นค่ะ ให้มันไหลไปตามข้างแก้ว แบบนี้นะคะ จะทำให้แก้วของเราดูหลอนขึ้น ต่อมานะคะเรามาทำที่ตัวน้ำกันเลย โดยบุ๊กจะใช้น้ำมะเขือเทศเนี่ยเทลงไปในน้ำผึ้งที่ผสมสีแดงที่เหลือไว้จากการทำปากแก้วเมื่อตะกี้ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ มันจะทำให้น้ำมะเขือเทศของเราเนี่ยมีลักษณะเหมือนมีลิ่มเลือดแข็งๆอยู่ด้วยนี่ ต่อมานะคะ ก็ใช้เมล็ดแมงลักค่ะมาแช่น้ำให้มันพอง ที่ใช้เมล็ดแมงลักเนี่ยเพราะว่ามันนอกจากทำให้อิ่มท้องนานแล้วเนี่ย มันยังทำให้น้ำเลือดของเราเนี่ยดูสยดสยองได้ดีเลยทีเดียว เสร็จแล้วนะคะ ก็ตักเมล็ดแมงลักใส่แก้วค่ะ ตามด้วยน้ำมะเขือเทศของเรา เสร็จแล้วน้ำเลือดของเรา ถึงแม้ว่าหน้าตาจะน่ากลัว แต่มันก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะ
เป็นไงคะ เมนู Healthy วันฮาโลวีนของบุ๊กเด็ดไหมล่ะ ตอนนี้บุ๊กขอตัวไปรับประทานอาหารที่ทำไปทั้งหมดก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย